ก็สวัสดีคนไทยทุกคนนะครับที่ตั้งหน้าตั้งตารอว่าการมาประชุมครั้งนี้ของผมนั้นจะ มีอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยได้บ้างผมคิดว่า จะมีประโยชน์หลายอย่างด้วยกันนะครับอย่างน้อยก็หนึ่งคือได้ เกิดความร่วมมือกันระหว่างอาเซียนกับสหรัฐนะครับ และอันที่สองก็คือในเรื่องของการ ที่จะมองประเทศไทยไปข้างหน้าอย่างไรนะครับแล้วจะมีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกับ กลุ่มประชาคมโลกอื่นๆอย่างไรนะครับคงต้องเริ่มมาจากอาเซียนกับสหรัฐก่อนนะ แล้วไทยก็ประเทศหนึ่งในอาเซียนเพราะฉะนั้นการลงทุนในวันนี้หรือการทำงานของรัฐบาลในวันนี้ก็คือการทำงานลักษณะเป็นอาเซียนบวกหนึ่งนะครับคือไม่ว่าจะเกิดจากที่ไหนก็ตามมันก็จะต้องขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยอะไรทำนองนี้นะคือเราจะต้องทำตามหลักการก็คือพัฒนาอย่างยั่งยืน สร้างความเชื่อมโยง สร้าง connectivity ถนนเส้นทางต่างๆที่เราวางแผนไปแล้วทั้งหมดนะครับทั้งนี้เพื่อจะให้ทุกประเทศในในอาเซียนเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยมองประชาชนเป็นศูนย์กลางนะ เราต้องนึกถึงเพื่อนเราความแตกต่างทางอาชีพรายได้ความแตกต่างทางด้านการพัฒนายังมีอยู่มากพอสมควรนะครับ เราหลักการของพวกเราทั้งสิบประเทศก็คือเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะเพราะฉะนั้นการมาในวันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความ ความ เอาใจใส่นะของมิตรประเทศคือสหรัฐอเมริกาที่มองอาเซียน ตามนโยบายของ สหรัฐในปัจจุบันนะครับเดี๋ยวคงต้องหารือกันในการพูดคุยพวกนี้อีกต่อไปนะ นั่นอยากจะเรียนว่า เราก็พยายามทำทุกอย่างนะเพื่อจะให้ชาติมหาอำนาจหรือในกลุ่ม มหาอำนาจอื่นๆเนี่ยเข้าใจประเทศไทยเพราะเราก็ต้องเดิน หน้าประเทศของเราให้ได้ในช่วงที่ผมยังอยู่เนี่ยนะในช่วงการปฏิรูปประเทศ ก็เห็นได้ว่าที่ที่ทำแผนให้ดูอะไรต่างๆมันเยอะนะครับมันเยอะอันนั้นเพียงแต่หัวข้ออย่างเดียวนะ ในการปักข้างล่างมีเยอะแยะแต่สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งวันนี้ที่ผมดีใจได้มีการพบกับผู้ ประกอบธุรกิจบ้างผู้ที่ทำงานด้านวิทยาศาสตร์อยู่บ้างใน องค์กร ของสหรัฐอเมริกานะเช่นเกี่ยวข้องกับนาซาบ้างเกี่ยวเรื่องแอนิเมชันเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะที่เป็นเฉพาะทางอะนะ ทั้งสามกลุ่มเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะร่วมมือกับประเทศไทยคือเห็นว่าประเทศไทยกำลังพัฒนาประเทศไทยกำลังมีโอกาสในการที่จะปฏิรูปหลายๆอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเรื่องน้ำ เรื่อง อะไรเรื่อง แอนิเมชันเรื่องภาพยนตร์แนวใหม่อะไรทำนองเนี้ยเรามีศักยภาพทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนว่าขอให้คนไทยทุกคนเนี่ยร่วมมือกันนะครับนะ คือวันนี้ถ้าเราเอาปัญหาทุกปัญหามา มาทะเลาะกันมาขัดแย้งกันเนี่ยมันไปไม่ได้ทั้งอย่าง แล้วท้ายสุดคือประเทศจะเสียหายประเทศเสียหายประชาชนเสียหายนะวันนี้ก็ ขอให้ใช้เวลาที่มีอยู่อย่าง อย่างไม่มากนักเนี่ยนะในการที่จะเดินหน้าประเทศให้ได้แล้วกันผมต้องการวางพื้นฐานไว้อยู่ที่พวกเราทุกคนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนั้นผมอยากให้ถามจาก หัวหน้าคณะทำงานสิ่งที่ผมรับปากกับท่านวันนี้ก็คือหนึ่งจะต้อง เปิดช่องทางการติดต่อสารถึงกันให้ได้ นะสองก็คือทำยังไงสิ่งที่เราพูดวันนี้มันจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็นำไปสู่การ การผลิตนะวันนี้มีพูดเรื่องการวิจัยพัฒนาด้วย การนำสู่การผลิตแล้วก็การใช้ประโยชน์โดยเฉพาะยิ่งเกิดประโยชน์กับประเทศไทยนะ เอาเทคโนโลยีที่เขาเขาได้มีการพัฒนามาแล้วเนี่ยแต่ก็มาทำแบบแบบของไทยเรานะเพราะมีเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องต่างๆมากมายนะครับแต่เป็นเรื่องทางวิชาการ เรื่องประเด็นสำคัญอีกอันก็คือเรื่องของการวิจัยและพัฒนาเนี่ยมันมีหลักการก็คือเรื่องการพัฒนาคนให้ตรงความต้องการของประเทศใช่ไหมอยู่ในหัวข้อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มันต้องทั้ง ในเรื่องของสติปัญญาในเรื่องความสามารถเฉพาะทางซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้นะ ว่าตัวเองชอบอะไรนะผมถึงให้มีการ สอนวิชาในตอนบ่ายเพื่อทางด้าน อาชีวะเข้าไปด้วย เพราะบางคนเรียนไปถึง สุดท้ายไปถึงม.ปลายแล้วจะสอบเข้า เข้ามาได้อย่างเดียวบางทีมันก็ไม่ตรงความต้องการของตัวเอง หลายคนวันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วกลับมาเรียนอาชีวะมากขึ้น นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะเตรียมอนาคตให้ประเทศนะ วันนี้ก็เดี๋ยวได้มีการคุยแล้วว่าจะทำยังไงให้การวิจัย ทุนการวิจัยที่มาจากหลายส่วนด้วยกันมีทั้งของรัฐมีทั้งของเอกชนมีทั้งของต่างประเทศมีทั้ง อะไรล่ะ สถาบันการศึกษา ผมกำลังให้ลองวิทยุมารวบรวมดูที่ว่ามันควรจะเป็นยังไง นะอันที่หนึ่งก็คือว่ามันผลิตคนตรงกับที่เราต้องการหรือไม่ทุนเหล่านี้ผมก็ให้ให้คอนเซ็ปต์ไปมันจะมีทั้งทุนปริญญาตรีโทเอกเลยนะแต่ทั้งหมดเนี่ยต้องต้องรับใช้ประเทศชาติก่อนละใช่ไหมไม่งั้นก็เกิดปัญหาในอนาคตนะครับอันที่สองคือให้เร็วอ่ะ วันนี้ก็คือไปรวบที่ว่าจบไปแล้วอยู่ไหนบ้างใช้ทุนไปแล้วเนี่ยมีงานทำเปล่า ไม่ใช่ไปทำงานรอเวลาเวลาแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อ่ะจะรวบรวมมาทั้งหมดอะนะทั้ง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 ผู้จบทุน ใช้งานได้เลยอันนี้มาต่อยอดมาเร่งตัวนี้ก่อนอันที่สองคือ brainstorming ก็คือเนี่ยพี่ๆเขาเนี่ยนะเขาทำงานประสบความสำเร็จแล้ว เขาก็ช่วยทำความคิดช่วยกันนาง อาจจะต้องมีการ มีการเรื่องมูลนิธิเรื่องต่างๆใช่ไหมเรื่องทุนการศึกษาทุนวิจัยพัฒนานะ ผมคิดว่านี่อนาคตพวกเรานะพวกผมก็ใช่ไหมว่า ทำตีก็เต็มที่เท่าที่ผมจะทำได้อะนะเนี่ยพี่ดอนพี่เดิน เป็นอนาคตของคนรุ่นใหม่แล้ว เราต้องปูพื้นฐานให้กับเขาเนี่ยพี่ๆจะมาช่วยผม เข้าใจไหม ภาครัฐเอกชนประชาชนนี่คือประชารัฐที่ต่างประเทศโอเคไหม ขอบคุณนะครับ
แล้วอย่างนี้จะจะให้เอ่อบุคคลที่ทำงานต่างประเทศเนี่ยช่วยเหลือแบบโดยตรงเนี่ย
นี่ไง ก็ต้องรวมกลุ่มมาเปิดช่องทางมาไงล่ะ
ทางด้านไหน
ก็เราเราเนี่ย
เปิดช่องทาง
เรามีสิบหก สิบหกกลุ่ม กรรมการอยู่แล้วนี่ภาคเอกชนไง
อ่า
อันนี้ก็กลุ่มนี้กลุ่มโน้นอะไรมีสิบสองกลุ่มอยู่แล้วใช่ไหม อันนี้เป็นกลุ่มที่สิบสาม กลุ่มต่างประเทศ
อ๋อ
เดี๋ยวท่านก็ไปรวมกลุ่มของท่านที่อยู่ต่างประเทศอาจจะไม่ใช่ที่นี่ก็ได้ต่อไปก็ขยายไปที่โน้นที่นี้ได้จับกลุ่มลงมาแล้วให้มันตรงกับช่องทางที่กลับไปที่เราเข้าใจไหม มันถึงจะเกิดนะจ๊ะ โอเคนะขอบคุณลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป